อืม เดี๋ยวค่อยไปลงคลิปที่เก้า
อ้าว
อืม ใช้อย่างนี้แหละ
น้ำใส่
แล้วแบบนี้เอาไง
อืมผักต้มเปล่าๆแกกินได้
ดูของเสือพาไป
กับย่าชีสองคน
กับยาชิสองคน ใส่น้ำซุปเลย
น้ำหมดแล้วค่ะน้ำ
เออ คอยขอตรงนี้แล้วกัน
แม่ในโทรศัพท์จิ๋วป่ะ
เออ
นั่งเบียดกัน
เออ เออ เขาจะได้นั่งกินสบายๆกัน เราก็นั่งตรงนี้สบายๆเลย
เอาไว้ตรงกลางเลยลูก
ไม่ให้มันลื่นๆก่อน
อืม
นะ
มันเป็นเทคนิคเป็นเทคนิค
อืม
เป็น
เนี่ยมันกินอะไรก็ก็กินเหมือนหมูก็กินเหมือนกัน
เออกินได้เลยเจ้ากินกับ กับหลานๆนี่แหละ
ค่อยไม่ได้กินเยอะเท่าไหร่
เออ เอา อืม
กินก่อนอิ่มก่อนกลับก่อน
ใช่กินก่อนกินก่อน
เออ
นี่คืออะไรวะเนี่ย
อืม
ฮะ
เฮ้ยเนี่ยคืออะไรที่จะเอามา
สาหร่ายวากาเมะ กรึบๆอร่อยอร่อยเฮ้ยอย่าเพิ่งกิน
อย่าเพิ่งกิน อะไรเหรอ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ เราถ่ายไว้
มันยังไม่สุกเหรอ
กินอะไรเร็วจัง
เสียงแค่นี้คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะมัน มันไม่ได้ดังมาก เสียงเราดังกว่า เสียงเพลง เออ
เอาต้องให้มันสุกก่อนเหรอ
เออคือ คือข่อยขำ
เอาไม่ใส่น้ำ
ข่อยขำ ข่อยขำมากเลย
ชิมดูก่อน
เออ ชิม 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 ป้าที่บ้านลองชิมดิ
น้ำหมดนี่ไง
เออ สาหร่าย
พนักงาน
เร็วเร็ว
กระทะแห้งแล้วเนี่ยบอกเขาหน่อยสิ
เออ
อือหือ
พนักงานขอน้ำซุปหน่อยจ้า
เราไม่มีน้ำเลย
น้ำซุป น้ำซุปมี มีสองเองนะฮะ
มีกาเดียวเอง
<laughs> เออ
เอาได้เดียวกินแล้วกินเลยค่อยกินไม่เยอะหรอก
อันนี้เด้
ต้องให้น้ำซุปแค่สองบ่
เฮ้ยตอนนี้เอาน้ำมาก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้
อืม
เอาออกดี
เอาออก เอาออกก่อน เอาออกก่อน เออ
มันไหม้
เขาก็ไม่เอาน้ำมาให้เนาะน้ำก็หมด
อืม
น้ำแบบนี้ไม่ได้หรอ อันนี้ยังเหลือ
อืม
ไม่มีเลย
ขอบคุณพี่ยูโรผู้ใหญ่ใจดีนะคะวันนี้เลี้ยง
ป้าที่บ้านตั้ง ไว้เหรอ
นะ เอ่อ ทีมงานแล้วก็น้องๆเลยนะคะ ทั้ง เอ่อ ทั้งวังปู่เลยนะคะ ทุกคน ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ อืม นะ
โอ้ยวันนี้มีน้อยเสิร์ฟเจดาด้วย
อืม นะ มาหมดเลยนะคะ มาหมดเลยค่ะ
จะใส่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ ทีมนี้ทีมสวยนะ
ฮะ
ทีมนี้ทีมสวยค่ะ นี่นะคะ วัยใส
ผมใส่เอาไว้
ค่ะทีมวัยใสนะจ้ะ
เออเข้ามาแล้ว
เออ
ค่อยไฟแยกแย้ม
อ่ะ น้ำซุปจะมาแล้วน้ำซุปจะมาแล้ว
ถ้าไม่มาเนี่ยไม่นะบอก
อุ้ย ใคร ใครเสิร์ฟ ใครเสิร์ฟ มีน้อยเสิร์ฟให้ใครนั่นน่ะ
เสิร์ฟให้ใครมิน
อุ้ยมีน้อยก็เสิร์ฟให้ใคร ขอ ขอสักแก้วหนึ่งเด้อ โค้กน่ะ
เหลือไปแล้ว
เปลี่ยนใหม่ได้ไหมคะมันมัน
<laughs>
โล เพราะว่ามันรอน้ำมา
ฮะ
เออ
อุ้ยเป็นแซ่บ้า
อ่ะ โอ้โหดู เอฟ ซี วัยรุ่นนะฮะ
อันนี้เขาใส่กินเผ็ดนะเนี่ย
ไม่ได้ได้แล้ว
แม่
อืม
อันนี้เขาใส่กินเผ็ดนะเนี่ย
อะไรนะ
เขาใส่กินเผ็ด
อ๋อคนนี้เขาสายกินเผ็ดเอาจัดไปจัดไป จัดไปลูกอื้มอ่ะสายกินเผ็ดกินเผ็ดจัดไป
โอ กินสลายกับเขาด้วยไอ้แมวเหรอ
จ้ะ เดี๋ยวป้าแต่ป้าแต่บ้านไม่รู้จะกินอะไรมันเยอะเกิน
ค่อยรู้อยู่แต่ค่อยไม่รู้ว่าค่อยสันทัดกับข้าวแบบนี้เจ้าก็รู้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว นะนี่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยว เอฟ ซี จะถามว่าแล้ว เอส เอ็น กินอะไรนะ เอส เอ็น ก็จะกินไอศครีม
กินคลิป กินคลิป
กินคลิปแล้วก็กินไอศครีมนะจ้ะนะคะเพราะว่าเราไม่กินเนื้อ นะโอเคนะเราขอเก็บภาพบรรยากาศแล้วกัน นะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะวันนี้ทรงผมใหม่ด้วยนะคะน่ารักมากเออ เอฟ ซี ค่ะเขาชื่อพี่ยูโร นี่ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะอ่ะ
ให้ป้าแอนทำเองลูก
เออป้าแอนทำเองไม่เป็นไรป้าแอนโตแล้ว
มันร้อนแล้วครับ
โอ้โหนี่ค่ะผู้ใหญ่ใจดีนะคะเอ๊ะย่าชิใครนั่งหัวโต๊ะคนนั้นใจ
อืม
ใครรับผิดชอบก็แล้วกัน
เดี๋ยวล้างจานแล้ว
ส่งส่งผมใหม่พี่ยูโรนะเนี่ยนะเอ้าย่าชิกินไหม ย่าชิ
แย้มยังยังไม่อันนี้ยังไม่
โอ้โหอ๋อน้ำเพิ่งน้ำซุปเพิ่งมาเนาะ
น้ำซุปเพิ่งมากินง่ายนะ
เออน้ำซุปเพิ่งมานะคะ โอ้โหดูนะสองคนนะคะ นะคือ
ปลาปลา
คือแบบเต็มที่เลยนะคะพี่ยูโรบอกเต็มที่เลยนะจ้ะ อืม
ไม่ได้ขอน้ำซุปหน่อยไม่ได้
ไม่ได้ขอน้ำซุปหน่อย
มาได้เลยค่ะ
ขอน้ำซุปให้เสือพาไปหน่อยแล้ว
โอ้ยนี่ไงหัวก็ไม่ไป
อืม
นะเทลงไปหน่อย
<laughs>
เป็นผู้หญิงที่อาภัพ
เทเลยเทเลย อืม
มีผัวก็ไม่ใยดี
เอ้า
พี่มาเถอะ
โอ้โหเป็นอย่างน้อนี่
เป็นผู้หญิงที่อาภัพมีผัวเขาก็ไม่ใยดีไม่แยแส
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คนที่นั่งข้างๆหรือเปล่าหรือว่าไง
ทำไมไม่
ว้าย
คนอีกข้างหนึ่ง
มดกัด
ทำไมไม่ต้องนั่งข้างๆล่ะคะ
โอ้ยมดกัดฉัน ทำไมฉันโมโหให้มดตัวนี้
อ่ะกินอะไรป้าดากินอะไรคู่หูเรา
นี่ไง
ไหน
มีกุ้งแล้วก็มีปลา มีหมูเอากินเลย
โอ้เพราะว่าป้าดาฟันไม่ค่อยมี
ค่ะ
ขอเป็นแบบอะไรที่นิ่มๆเนาะ
ดาวขอตะชิ้นดิ
เออเอา
เอาเลย
อันนี้ขอทำโอ้โหนี่เป็นน้ำ
โอ้โหนี่ป้าดานะอันนี้ป้าดานะ
เอาเลย
มีอยู่นะเนี่ย
เออ
ป้าดาก็อยู่กับน้องเฟิร์นนะนี่ค่ะ
คือแบบว่าปลานี่มันละลายในปากเลยนะ
จ้ะเออ
แม่หมด
ละลายในปากเลยแต่ทำไมวันนี้ปากสวยจัง
จ้า โอ้ยขอบคุณ
ดาวออกก่อนนะ
ไปรุ่นหน่อย เอ้ยนี่นะคะ
เอาไหมปลา เอาได้ หมูก็เอาได้
แล้ว ก็รู้คนกินไม่เยอะ
อืมอุ้ยทำไมลูกสาวเราสวยจัง
ยังไม่ได้แต่งหน้าค่ะ
อันนี้มันมาลงควันแล้วไม่ต้องแต่งหน้าแล้ว
นี่มารู้ทำไมต้องแต่งหน้า นาเดียรู้จักเจจี้ไหม
นาเดีย นาเดียไหนน้อยชื่อ เอออ่ะคู่กันระหว่างฟางกับนาเดียใครสวยอ่ะหนึ่งสองสาม battle
แต่งหน้า
เอ้ย
เขาแต่งหน้า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม เอฟ ซี ตัดสินที่อะไรคะ อี
ตัดตัดสิน
อุ้ยผักมาเป็นกระด้งเลย
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห เขาให้เรากินผักเอ๊ะเขาให้คนกินเจกินหรือเปล่านั่น
แอนก็นั่งกินผักก็ได้นะแอนนะ
เอฟ ซี ผักเต็มเลย เอฟ ซี ก็เอามาให้เรากินนั่น อ่ะไปที่บ้านกินอร่อยกับหลานๆเลยตอนเนี้ยโอ้โห น้อง ถ้าผักเหลือพี่ห่อได้ไหม อุ้ยพี่จะไปต้มมาม่า
มือนั่ง ได้ค่ะคุณแม่
อุ้ยเยอะมากเลย
ไม่ไม่เป็นไรมามามาทางนี้ด้านเหลือจะไปต้มมาม่า
ยังไม่ทันจะกินเลยว่าเหลือละ
มันเยอะเกิน เอฟ ซี มันเยอะเกิน อ่ะอืม ผักเต็มเลย เอฟ ซี อ่ะอืม อืม ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่ยูโรนะคะเดินทางมาจากต่างประเทศนะเลี้ยงวันนี้นะคะพวกเรานะคะอ่ะป้าแต่บ้านอ้าวเร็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 ว
ไม่ใช่ขี้เราใช้ช้อน
เอ้ยแซ่บแซ่บอ้า เออนะอันนี้ก็บัดกินแทนแม่แล้วเนี่ย <laughs> นะคะแต่ว่าพี่ยูโรบอกทุกคนค่ะให้ให้มาทุกคนนะเราเพราะว่าเราบอกว่าพี่ยูโรน้องๆมาด้วยได้ไหมลูกๆมาด้วยได้นะคะจ้ะนะก็มีนาเดียน้องมิวนะคะจ้ะอ่าก็ก็นั่งอีกโต๊ะหนึ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะเออเพราะว่ามีเสือสิงห์กระทิงแรดนะ <laughs> นะเอออะไรเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยเล่นอะไร โอ้โหชีสบอกโอ้เล่นชีสนะคะค่ะอ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีจ้า
โต๊ะเราไม่เห็นมีกุ้งเลย